แล้วจะว่าไงดีอ่ะ อีเวนต์ก็น่าจบไปแล้วนะเพื่อจะมารีวิวอ่ะ
ใช่ครับผมเวลาน้อยอะนะ <laughs> รถจากอีเวนต์มาคริสต์มาสที่ถ้าว่าคุณพลาดไปแล้วก็รอปีหน้าเลยฮะ
หรือเปล่านะให้ตายเหเลยไปเลยอีเวนต์น่าจบไปแล้วนี่หว่าแสดงว่าคนที่มาดูคลิปนี้ก็ เอางานเข้าแล้วแก
ก็ตามนั่นแหละฮะโอเคไปดูคลิปกันดีกว่าเนาะ KV-1S
มันก็KV1นั่นแหละแค่เปลี่ยนปืนอะนะ
คลาส Heavy Tank สัญชาติโซเวียตติดปืนใหญ่ขนาด 76.2 มิลลิเมตรความเร็วเกินที่ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถอยหลัง 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ 5 นาย reload 6.9 วิ
กระสุน AP HEBC BR 350B HE APBC APCR APHEBC BR 350A และกระสุนควัน
คือตามปกตินั้น KV1 เกาะหนาอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ว่ามันคือรถถังหนักความเร็วมันเลยน้อยไปธรรมดาส่วนเรื่องเกราะนั้น KV1 มีจุดอ่อนอยู่ที่เกราะเพจล่าง
อ้าวเดี๋ยวนะแสดงว่าก่อนหน้าบางกันเอง
มันก็ใช่แหละเกราะหน้าบางแต่ด้วยความที่ว่า engine มันใหญ่ทำให้คุณสามารถหันหลังเล่นได้แต่ความเร็วก็อาจจะลดลงไปนิดนึงแต่ก็ดีกว่าหันหน้าเล่นแหละเอาดีๆ
แม่ก่อนหน้าไม่เล่นเล่นก่อนหลังก็เถอะ
ส่วนเรื่องปืนนั้นด้วยความที่ว่ามันคือ 76 มม. DJ2 มันจะมีพลังทำลายที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะ
มันจะดีก็ tier ได้แหละขึ้น tier 4ปุ๊บปืนหัวทันทีเลย
ส่วนเรื่องความเล่นง่ายนี่คือรถที่เล่นง่ายมากเพราะว่าทั้งเกราะทั้งปืนมันก็ดีทั้งคู่อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะป้อมมันหายไปไหนอ่ะ
ทำให้ภาพรวมแล้วรถคันนี้สมบูรณ์แบบมากทั้งรถดีเล่นง่ายเอาไปเลยฮะ JS
มันกำลังอวยโซเวียตอยู่ใช่ไหม
BT7A F32
น้องรถเตาโซเวียตไง
คลาสรถถังเบาติดปืนใหญ่ขนาด 76.2 มิลลิเมตรความเร็วเคลื่อนที่ 49 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถอยหลัง 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ 3 นาย reload 6.3 วิ
กระสุน AP HEBC BR 350A AP HEBC BR 350B HE และกระสุนควัน
สิ่งที่มันน่าประหลาดใจสำหรับรถเบานี่นั่นก็คือทั้งที่เป็นรถเบาแท้แต่มันกลับมีความเร็วที่ค่อนข้างต่ำกว่าเกณฑ์รถเบาเป็นอย่างมาก
เพิ่มมาจาก KV1 แค่4 กิโลเมตรเอง
แต่ก็ยังดีที่ว่าปืนของมันนั้นค่อนข้างดี
76 มม.เนาะ
ส่วนเกราะก็ นั่นแหละฮะ
ไม่เป็นรถเปล่าไม่ต้องคุยอะไรมากหรอก
โดยส่วนใหญ่แล้วคันนี้เหมาะการดักยิง
อันนี้คือมันพลาดละ
แบบประมาณรถตูเผลอแล้วเราค่อยออกไปยิงมาเลยไงล่ะ
ชาแมวมาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ซึ่งถ้าเกิดคุณพลาดสภาพก็แบบนี้แหละยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่จนมุมด้วย
reset ดีกว่าไม่ต้องทรมานเยอะ
แต่โดยรวมแล้วคันนี้เล่นยากมากด้วยความเร็วที่น้อยบวกกับปืนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้การเล่นนั้นต้องใช้ความชำนาญอย่างสูง
แต่มันก็รถดีแหละแค่มาเล่นยากอะนะ
เพราะฉะนั้นก็ tier B ฮะ SU-85A
สู้บาทห้าเล่นป้อมอยู่บน
คลาส Tank Destroyer ติดปืนใหญ่ขนาด 85 มิลลิเมตรความเร็วเคลื่อนที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถอยหลัง 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพลขับ 4 นาย reload 7.4 วิ
กระสุน APHEBC HE APHEBC E A P C R
ไอ้รถบ้านี่ แค่ความเร็วก็ที่มันยังช้าเลย แถมด้วยความที่ว่ามันเป็น TD อ่ะเนาะเวลาคุณนั้นพยายามออกไปยิง มันก็จะออกไปยิงยากมากตามสภาพแหละฮะ
มันหมุนตัวช้าด้วยแหละ
ทำให้วิธีการเล่นนั้นจะออกแนวยิงจากระยะไกล เพราะว่าถ้าหากว่าคุณเข้าไปใกล้มาก คุณจะกลายเป็นเป้าซ้อมยิง โดยที่คุณไม่รู้ตัว
แต่ก็นะเกิดเป็นทีดีเกมนี้ มันต้องทำใจหน่อยแหละ เพราะที่ว่าจุดซุ่มยิงมันน้อยอะนะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณพลาดปุ๊บคุณก็เตรียมตัวแห้งได้เลย
ก็นั่นแหละฮะมาเล่นยาก ยากมากด้วย และด้วยความที่ว่า tier list เหล่านั้นให้คะแนนตามความยากนะ เพราะฉะนั้นก็ tier C ฮะ ส่วนต่อมานั้นจะเป็น AA ตามที่เราเคยว่าก่อนหน้านี้ด้วยความที่ว่ามันคือ AA มันจึงไม่สามารถสู้ถังได้ เพราะว่านั่นไม่ใช่หน้าที่ของมันนะ
แต่มันมีคนไปเอนะ
อันนั้นคือคุณใช้โดรนมาน้ำหมดแล้ว หากคุณเจอแบบนั้นออกเกมเลยฮะ เพราะว่านั่นมันคือลางร้ายอะนะ
ลาไปทีอีกแล้ว
Sis 40T
นี่มันรถอะไรเนี่ย
Class AA ติดปืนใหญ่ขนาด 37 มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พลขับ 4 นาย reload 0.4 วิ
ส่วนกระสุนก็ตามนี้เลย
ก็ตามที่ว่าได้แหละฮะ มันคือ AA มันเคลื่อนที่ช้ากว่ารถถังหนักด้วยซ้ำ แต่ก็ยังดีที่ว่ามันอยู่ tier 2 ทำให้อย่างน้อยก็มีรถบางอยู่บ้าง แต่มันก็ถือว่าใช้งานยากอยู่ดี
โดยเฉพาะในกรณีเนี้ยใครจะสู้ก็สู้อะไรไปเราเจอกัน
แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปยิงรถ มันก็แล้วแต่ว่าคุณยิงรถอะไรอะนะ ส่วนยิงเครื่องบินก็ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่รู้ไงละนั่นแหละฮะคลิปในวันนี้ เอาดีๆคือช่วยได้พี่เขาว่าทำคลิปนะ แต่ก็นั่นแหละฮะ รีบไปรีบไป บ๊ายบาย
โอ้ยเจ้าของจอมารีบอีกแล้วอ่ะ มามะเข้า Discord ก็ดีมา